อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้จะมาสอนการทำเหมืองนะเผื่อใครยังไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยว ก่อนหน้านั้น อ่านนี่หน่อยแล้วกันก็คือ ผมได้ปรับ การทำเหมืองนะครับก็คือ ปรับให้จากการใช้ steel เป็น steel ในการเรียกว่า craft ใช่ไหมเปลี่ยนนะครับให้เป็นเงินสดนะครับเอาเงินสดมา craft นะติดก็ได้ไปไม่ติดก็ อยู่ที่ดวงอ่ะ โอเคแล้วไปดูว่ามันทำยังไงนะครับนะ โอเค อย่างแรกเลยก็คือ คุณต้องมาที่โต๊ะนี้นะครับเหมือนเดิมเลยอยู่งาน shop เลยครับ นี่โต๊ะมันอยู่ตรงนี้นะเดินลึกเข้ามาหน่อยนึง ตรงนี้มันคือที่รับงานใช่ไหมคุณเดินตรงเข้ามาอีกหน่อยนึงอ่ะอยู่ตรงที่ย่อยตรงนี้ก็ได้อ่ะมันจะมีตู้อยู่ตรงนี้ เล็งไปที่ตู้นะครับแล้วก็ craft มานะว่าคุณจะ craft อะไรนะครับตอนนี้คือมันยังเป็นเหล็กอยู่นะครับแต่ถ้าหลังรีเมืองมันจะกลายเป็นเงินนะครับใช้เงินสดในการ craft นะครับคือคุณต้องถือเงินสดในตัวนะแล้วก็ craft มันออกมานะครับ อย่างผม craft ให้ดูแล้วกันนะสมมติว่าผมมีเหล็กพออยู่แล้ว ครับ ติดไม่ติดนี้อยู่ที่ดวงของคุณนะแค่นั้นเอง อ่ะอันนี้คือไม่ติดนะครับ โอเค แล้วถ้าติดล่ะถ้าติดมันก็จะได้มาเป็นอันนี้ แล้ววิธีทำ ยังไงนะครับสมมติว่าคุณมีที่ขุดแล้ว อะไรก็ได้เนี่ย1 ใน 3อย่างพวกเนี้ย คุณมีแล้ว1ชิ้นนะแล้วคุณอยากไปทำยังไงนะครับ วิธีก็คือ อ้าวลืมลบรถเลย ขับรถใช้เลย สมมติว่าเรามีรถใช่ไหม ขับรถไปที่เหมืองได้เลยนะครับ เหมืองอยู่ตรงนี้นะจะเป็นรูปทองตรงนี้ นะครับนี่ ขุด วิธีก็คือขับรถมาที่เหมืองนะครับสมมติว่าเราขับรถไปที่เหมือง นี่ไปไวเลย สมมติว่า มานะครับ เราจอดตรงนี้แล้วกัน อย่างแรกเลยที่ต้องมีคือ ถัง นะครับ bucket ในการขุดเหมืองนะครับ ซื้อเรียกได้ที่ตรงนี้เลย แต่ทีนี้ก็คือมันมีใน description อยู่แล้วนะว่า ไอ้ที่ขุดเราอ่ะมันขุดได้เท่าไหร่นะครับอันนี้มันสุ่มนะ โชคดีได้สูงสุด15ถังเลยทีเดียวหรือต่ำสุดมันได้แค่1นะครับสมมติว่าผมจะซื้อมาสักลองมาเทสให้ดูแล้วกันผมซื้อมาสัก15ถังนะ แล้วก็วิธีก็แค่ลงไป ในเมืองนะแล้วก็ เพ่งตา ครับอันไหนจะได้ก็จะ ทำอย่างนี้แล้วก็คนที่จะมาทำต้องแต่งตัวให้เหมือนเขาด้วยนะเห็นไหม มาทำเหมืองมาทำอะไรมันจะมีชุดมีอะไรนะครับ แต่งตัวให้เหมือน พวกเขาได้เลยนะ นะสมมติผม ขุดมาแล้ว ก็ ผม สมมติว่าผมมีสัก100 ถังแล้วกัน100 ถัง แต่ว่าผมทำนานแล้ว มีบักเก็ต สัก200แล้วกันทำให้ดู200นี่คือมันหนักเกินนะในตัว จริงๆมันได้ทีละ100 ถัง นี่ก็แค่ใส่หลังรถนะครับ ใส่หลังรถ100 ยังหนักอยู่ อยู่แบบไปอีก5 ถังแล้วกัน ยังหนักอยู่ อีกสัก10แล้วกัน โอเค90แล้วทีนี้ไปไหนต่อรู้ว่าเราได้ bucket พวกนี้แล้ว เต็มถังแล้วก็คือเอาหินไปล้างนะครับวิธีเอาหินไปล้างคือนี่อยู่ตรงนี้นะใน minimap นะครับมันก็จะเขียนบอกหมดเลยปะ นี่เป็น shop อันนี้เป็นเหมืองอันนี้เป็นที่ clean ปะเป็นที่ wash ที่ล้าง ไปก็แค่ขับรถไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปไวเลยแล้วกัน นะ มาที่ล้าง minimap วิธีก็แค่คุณเลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะ ล้างออกมาแล้วมันให้ได้หินอะไรอ่ะนะ อย่างเช่นพวกไอ้ซัฟเฟอร์อะไรพวกนี้คือพวก sulfur lead copper พวกนี้มันคือการเอาไปทำลูกกระสุน นะครับไอ้พวกนี้คือไปทำลูกกระสุนหรือไปทำพวกปืนอะไรพวกนี้จะอยู่ในโหมดนี้ ถ้าคุณอยากทำเหล็กนะครับมันจะอยู่ในนี้เป็น stone นะครับ งั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูหมดเลยแล้วกันแล้วอาจจะอธิบายให้ฟัง เอาอย่างละ20 แล้วไปล้างครับ ผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่า มันเอาไปทำอะไรมั่งแต่ละอย่าง จะได้เห็นภาพ ส่วนมากที่ดูเนี่ยน่าจะเอามาทำเหล็กกันรัวๆเลย โอเค ก็ copper แล้วก็การล้างเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เขาเรียกว่า gem rock นะครับ gem rock ในที่นี้คือมันจะเป็นของแพงเอาไว้ขายของได้เดี๋ยวผมพาไปโชว์ สมมติว่าเอามีพวกนี้ก่อนแต่เดี๋ยวผมพาไปทำแล้วกันว่ามันทำอะไรได้ แต่ตอนนี้คือผมจะล้างให้มันได้ กัน แล้วก็ นี้ 90ใช่ไหม เกิน จะทำเหล็กให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ แปะ ไอ gem rock มันก็อยู่ในกระเป๋าผมแหละเมื่อกี้ผมลืมเอาให้ดูนี่ โอ้ย แรงอะไรขนาดนั้นนะ หนุ่ม เขามาเห็นเดี๋ยวก็โดนไง รถแรงจัดนะ นี่ประมาณนี้ นี่คือ gem rock นะครับ นี่ gem rock หน้าตาประมาณนี้นะเห็นไหมเนี่ย gem rock มันเอาไปกระเทาะแล้วก็จะได้เป็นพวกเพชรพวกพลอยพวกทองต่างๆนะครับไปทำที่ปืนได้ โอเค ผักโอ้โหไม่ได้ gem rock ไม่ได้หาอะไรเลย โอเคสมมติว่าเรามีนี่ประมาณนี้ใช่ไหม ไปแล้ววิธีทำคือไปไหนต่อ ไปเหมือง ไป melt นะครับ melt ในที่นี้คือตรงไหน melt ในที่นี้คือ ตรงนี้นะครับเป็นรูปนี้เลย บนๆเนี่ย melt ก็แค่ขับ mark แล้วก็ขับไปนะครับ ไปเลยแล้วกัน เนี่ยโอ้ย มีปัญหารถเยอะ โอเค ตรงนี้คือที่เมลนะครับ เอาทุกอย่างเลยใส่ตัวมา แล้วผมพาไปเมลนะว่ามันทำยังไง วิ่งมาแล้วก็มาที่จุด mark ไอคอนนะครับ นี่นะเมล ปึ๊บ อย่างแรกเลยผมจะทำไอ้นี่ก่อนแล้วกัน พวก lead อะไรพวกเนี้ยผมทำก่อนแล้วกัน lead dust copper ใช่ไหม มันจะได้เป็นของพวกนี้นะครับของพวกนี้คือใช้ในการไป craft ลูกกระสุนปืน ยาไม่ออก แล้วก็เหล็กทำยังไงนะครับเหล็ก คือ ให้เอาเหล็ก เนี่ยมาทำเป็น stone steel เลยครับ โดน ไม่ได้แล้ว โอเคได้แค่นี้นะครับแล้วก็พวก stone steel เนี่ย ไปหลอมเป็นเหล็กนะครับ ไม่ได้ ผิดอันปะ ครับก็จะได้เป็นเหล็กประมาณนี้ เหล็กก็อยากไปทำต่อก็นี่เลยก็ได้ครับ พวก silver bar อะไรพวกนี้ ทำได้เลยนะ ได้เลย โดยหลอม ประมาณนี้ นี่คือการหลอมในเมืองของเรานะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ทำยังไงไปทำอะไรใช่ไหม เตรียมล็อกก่อนแล้วกัน อันนี้คือเมลนะครับ แอบทิ้ง stone แอบทิ้งเก็บหมด แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลบรถขอเอาของที่ไม่ใช้ก่อน โอเค แล้วก็ gemstone เอาไปทำอะไรนะครับ gemstone มันจะเอามา แถวนี้ Gemstone คือมันต้องเอาไปกระเทาะก่อนนะครับอยู่ร้านเพชรนะ ร้านเพชรอยู่ ตรงไหนเลย ก็คือลืมแล้ว ร้านเพชรอยู่แถว City Hall City Hall ให้เจอก่อนนะนี่ City Hall ใช่ไหม นี่ร้านเพชรอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ร้านเพชรอยู่แถว City Hall เลย นี่เห็นไหม วิธีก็คือมาที่โต๊ะนี้นะครับ แล้วก็ เราต้องมี gem rock ด้วยนะอันนี้คือสุ่มนะครับ gem rock อ่ะ คือสุ่มหมดเลยนะ มีในตัวเท่าไหร่ มันจะสุ่มให้ของออกมานะครับยิ่งมีเยอะนะยิ่งมีเยอะยิ่งสุ่มของออกมาได้เยอะต้องบอกอย่างนี้นะบางทีก็ไม่มีโอกาสไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับ อย่างนี้ อันนี้คือไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะคือได้แค่นี้ นะครับ แล้วก็ไอโก ไอเนี้ย ไอลูกโกไอเนี้ยเอาไปทำยังไงให้มันเป็นทองนะครับก็คือต้องเอาไปหลอมอีกรอบนะ ต้องกลับไปหลอมอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อให้มันเป็นทอง นะ ใช่ค่อนข้างจะยุ่งยากเลยในการทำทองหลังจากนี้นะครับมันก็เลยมีราคานะ ก็แค่ มาแลก โอ้ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ถ้าได้มาแล้ว เอาไปทำอะไรได้มั่งนะครับอย่างแรกเลยคือขาย นะสามารถเอาไปขายได้นะครับเอาไปขายนอกเมือง วิธีขายก็แค่ มาที่ NPC ตัวนี้ครับไปที่ Sell Item ดึงของที่จะขายใส่ในช่องนะครับเห็นไหมแล้วมันก็จะโผล่ มาให้ <coughs> เห็นไหมชิ้นละ 7,000 นะครับ ได้ขายก็ขายได้เลยนะครับ ในการทำเหมืองวิธีจะเอาเงินออกนะครับปรับตรงนี้ให้เป็นศูนย์นะ แล้วก็ดึงเงินออกให้หมดเลย นี่ แล้วก็หรือถ้าอยากขายอันนี้ก็ขายได้นะครับเห็นไหม มันชิ้นละเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว ลองขายเป็นชิ้นก่อน ชิ้นละ 2,000 นะครับ อยากขายก็มาขายนะหรือไม่อยากทำอย่างอื่นก็ไปทำนะ แต่ที่นี้ผมขายไปชิ้นนึงก่อนแล้วกัน โอเคต่อไปคือการทำ ปืนลูกกระสุนนะครับที่เรา เมื่อกี้เรา ไปหลอมมานะ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่อยู่ตรงนี้เลยตรงข้ามรถมือสองเลย นะครับนี่รถมือสองตรงนั้นข้ามเลยแล้วก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้คือที่คราฟอาวุธนะ คราฟอาวุธ หรือแลกของอะไรตรงนี้ก็มาแลกตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณแลกไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาแลกตรงนี้นะ ของทำ part ปืนเห็นไหมมันใช้อยู่แค่นี้ อ๋อมันทำไม่ได้โอเคโอเค เข้าใจแล้ว นี่ครับนี่ของทำปืนอยู่ตรงนี้หมดเลยเกาะเกิดอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนี่ อย่างลูกกระสุนใช่ไหมที่เราเอามาเมื่อกี้ ทำให้ดูแล้วกันครับออกมา หนึ่งอัน ลูกกระสุน เห็นไหมลูกกระสุนข้างล่างก็หายไปนะครับ แล้วก็ใช้ของเยอะขึ้น หรือเปล่า อ๋อมันได้ใช้ของเท่าเดิมแต่ได้ของน้อยลงนะครับตาม tier ลูกกระสุนเลย นะเห็นไหม <coughs> ตาม tier ลูกกระสุนเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทองสามารถมาทำพวก part ปืนตรงนี้ได้นะ พวก part ปืนกัน part ตรงนี้ พอทำเสร็จแล้วก็มาทำปืนตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหม พวกปืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากเอาไปเล่น ประมาณนี้ครับในการทำเหมืองนะแล้วก็ ของแต่ละอย่างเอาไปทำอะไรมั่งในคลิปนี้นะเรียบร้อย บอกหมดแล้วนะครับ โอเค ไป เล่นกันให้สนุกครับไปเจอกันในเมืองฮะทุกคน